แล้วทำไมต้องมาเผาไฟด้วย
burn burn เรียก burn ไฟ
อ๋อ burn เหรอ นึกว่าเผา
burn ไฟให้มันหอมหนังหนังมันหอม
เรารู้ตัวเรารู้ตัวพี่มนต์ ของขึ้นเลยอ่ะ เอาให้สองไม้ ไม้เท่าไหร่คะ
เอาแก้วเล็กมาใส่
วันนี้เป็นเอกนะครับมีไส้กรอกพัน หมูสามชั้น แล้วก็พันเบคอนนะครับมาขาย แล้วก็จะมีลูกชิ้นทอดด้วยนะครับ โอ้พอง ทางโกดังพี่ยาก็จะมีของเล่นนะครับมีของเล่นให้สำหรับเด็กๆมา ได้เล่นกันด้วยนะครับ คือทำเป็นสวนสนุกนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับวันที่สิบห้า สิบหกนะครับก็จะมีร้านขนมบ้าบิน เอ่อร้านดังใน TikTok นะครับนี่ มาจำหน่ายที่โกดังพี่ญาคนรุมนะครับ สองวันนะครับ
เอา อันนี้ข้าวโพดเหรอ
ออกมาก่อนดิ
เอาข้าวโพดหนึ่งอัน
สองขีดนะครับ
ร้านข้าวแกงสิบบาทนะครับ แล้วก็ ขนมจีนยี่สิบข้าวมันไก่ยี่สิบนะครับ ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะครับ เช้าเช้านี้ลูกค้าก็มากันโอ้มากมายนะครับ วันนี้ ร้านกาแฟบังนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ
ไม่เอาหนังจีน นี่ปลานี่ปลาสดหรือว่าปลาอะไรปลา
คนตักไปไหน สวัสดีครับ ผมให้นู้นนะมึง ยอดขึ้นเลยตอนที่เขาไอ้เนี่ยมึงรอจังว่าตอนที่เขาแบบ พอเอาเอาแป้งวางอะไรใช่ป่ะ แล้วมึงคอยสังเกตว่าไอ้เฮ้ยไอ้ไอ้ไม้ที่ที่จะทาเนยอ่ะ
นิ้ว
ถ้าเกิดไม่มีนะเวลาเขาตักปุ๊บเขาจะเอามือแม่งจับเนย
อืม
แบบกำกำเนยอ่ะ
อันนี้เขย่าแล้วมันไม่
ไอ้ที่อื่นนั่นแหละ มันจะบอกมึงอย่างนี้แหละ มึงดูหน้าตามันดิ ตอนที่มึงถามอะ
ก่อนจะได้ดูหน้าตาเพื่อนก่อนด้วย
นี่ก็ไปก่อนบ้าน มึงโยนหัวก้อยตรงนี้เลย
ฮะ
หัวไปก้อยอยู่ มึงเสี่ยงแค่นั้นแหละวัดดวง
เพราะขั้นต่ำมาสองพันห้านี่
แพงวะ
กราฟิก
กูว่า ไอ้บ้ากูว่าพันห้า
อันนี้ขอขอชิมชุดใหญ่ได้ไหมครับผมรีวิวให้
ได้ครับ
อ๋อได้นะ
จัดให้ครับ แต่จัดชุดใหญ่ให้ช่องตะเวนแดงหนึ่งหนึ่งถ้วย อีกนะเรียทีอะ
รู้ได้ไงวะ นี่กูเห็นกับคนเขาไม่ได้อะ เขาเดินด้วย
อันนี้ชิ้นกี่บาทครับเนี่ย
สามสิบค่ะ
สามสิบ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เป็นโรตีซีนะคะโรตีนุ่ม
ข้าวยำเบญจรงค์โรตีอ๋อเป็น
เป็นโรตีซีนครับพี่
เป็นโรตีซีน
ใช่ครับ สามารถพกพาไปไหนได้นะครับพี่
อ่าฮะ
เก็บไว้ได้สามเดือนนะครับ
แล้ว
ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเก็บไว้เป็นปีก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า
แล้วแล้วเอ่อ
วิธีการทำใช่ไหม
วิธีกิน
วิธีกินเนี่ยเราไปเวฟแค่นาทีเดียวเอง
อ๋อเวฟแล้วกินได้เลยเหรอ
กินได้เลยครับเคี้ยวได้เลย หรือไม่เราเราไปตั้งในหม้อข้าวนะอะไรร้อนๆก็ได้
อ๋อ
เพื่อจะให้มันมีความร้อนขึ้นมาจะได้นุ่มขึ้นมาครับ
อ่า อ่าอ่า
แค่นั้นเองครับโรตีเรา
อ๋อ
เวลาเคี้ยวเลยเนี่ยฟันกับลิ้นดีใจมากเลยฮะ
อืม
ได้เคี้ยวของอร่อย
นึบนึบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมไม่เคยเห็น
ครับ
แบบซีน
แต่อันนี้เป็นโรตีกรอบครับพี่ ส่วนนี้ก็เป็นไก่คอและ กินกับโรตีนุ่มนี้ได้สบายๆเลย